ค่ะ นึ่งเสร็จแล้ว นี่ขนมจีบซาลาเปาของเรา วันนี้ก็ขนมจีบซาลาเปาอีกเหมือนเดิมนะคะ ดูค่ะ น่าทานไหม ขนมจีบซาลาเปากับหมูอ้วนอ้วนอุดอุด อันนี้จะไม่สวยหน่อยนะ นี่ค่ะ ขนมจีบซาลาเปาพร้อมกับถ้วยขนมจีบหนึ่งถ้วยค่ะ แต่อันนี้แม่เดียก็จะเอาใส่จานแล้วเนาะ วางเรียงให้สวยงาม ขนมจีบซาลาเปากันจ้า ดูค่ะ อาหารเช้าที่แต่ละบ้านได้ทำเนาะ บ้านนี้ก็จะเป็นขนมจีบซาลาเปาเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าซื้อมาเรายังกินไม่หมดเนาะ นี่นะคะ ดูค่ะ น่าทาน พร้อมกับน้ำจิ้ม น่าทาน ไป ยกไปค่ะ <laughs> เทเลย นี่ ดูค่ะ ดูค่ะ ขนมจีบซาลาเปา ร้อนๆ ค่ะ ลูกกิน โอเคนะคะ